ท่านมานพ คีรีภูวดลอยู่นะฮะเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพรบอากาศสะอาดนะครับ ผมอภิปรายเรื่องของไฟป่าและหมอกควันนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้วท่านประธานครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกหลายคนก็บอกว่ามันรุนแรงขนาดนั้นเหรอ นะครับวันนี้ผมคิดว่าความสุกงอมของปัญหาและการรับรู้ในสังคมเนี่ยมีความพร้อมนะครับ ผมก็จะว่านอกจากเงื่อนไขทางธรรมชาติที่พวกเราควบคุมไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นความกดอากาศกระแสลม แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นสาเหตุที่มนุษย์ก่อขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาคขนส่ง นะครับอุตสาหกรรม ก่อสร้างนะครับเกษตรและก็ภาคป่าผมอยากจะลงลึกในกรณีภาคป่าครับท่านประธานครับ เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะเปิดคลิปนี้นะครับเกี่ยวข้องกับพี่น้องที่อยู่ในภาคป่าโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในภาคเหนือไล่ตั้งแต่จังหวัดตากไปถึงเชียงรายนะครับเก้าจังหวัดนะครับ ไฟสื่อครับผมขอคลิปด้วยนะครับนี่เป็นข้อตกลงระหว่างผู้บริหารประเทศนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีขอเสียงนะฮะขอเสียงเลยครับ
มันไม่น่าจะเกินแปดสิบล้าน มันไม่ใช่ตัวเลขใหญ่โตมโหฬาร
ชุมชนและองค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นจุดคานงัดที่สำคัญมากๆในการปฏิบัติการและดูแลในระดับพื้นที่ครับแต่งบเราน้อยมากๆขอท่านรองช่วยกระตุ้นใช้งบกลางได้ไหมเชียงใหม่เราประเมินกันว่าถ้าเราใช้งบประมาณสักแปดสิบล้านเนี่ยเอาอยู่ครับ
ที่ท่านขอแปดสิบล้านบาทเนี่ยผมคิดว่า ตรงนี้ผมช่วยได้จะเป็นงบกลางนายกหรืองบกลางมหาดไทย คือรัฐมนตรีไม่มีงบกลางไม่ได้หรอกครับเป็นรัฐมนตรีไปไหนมาไหน แล้วก็มานั่งฟังท่านแล้วก็แฮ่แฮ่พอท่านมีเรื่องเงินปุ๊บนี่แฮ่แฮ่แล้วนะชวนคุยเรื่องอื่นแล้วอย่างนี้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้มันจะต้องมีงบกลางที่รัฐมนตรีไปไหนแล้วเจอปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาที่มันต้องแก้ไข จะมาจากการที่เราตัดจากงบลงทุนงบเหลือจ่ายงบอะไรก็ต้องมาเรื่องคุยกันจริงไม่งั้นผมมานั่งตรงนี้เนี่ยนะ ท่านบอกปัญหามาแล้วผมก็บอกครับรับฟัง เมื่อกี้ถามท่านอธิบดีท้องถิ่นบอกมีไหมแปดสิบล้านท่านอมยิ้ม แต่โชคดีท่านไม่ส่ายหัวนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถือว่าท่านคิดแล้ว เมื่อกี้พอท่านบอกแปดสิบล้านเนี่ยในหัวผมเนี่ยผมก็นึกถึงไอ้ช่องสี่เหลี่ยมแล้วติ๊กคำว่าอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะแต่แต่มันเป็นหน้าที่ผมที่ ผมต้องหาวิธี
ครับคลิปประมาณนี้นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับระหว่างพี่น้องประชาชน กับผู้บริหารที่ได้มีโอกาสได้คุยกันในกรณีสาเหตุของฝุ่นควันที่อยู่ในภาคป่าครับท่านประธานครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่าในพื้นที่ของภาคเหนือเนี่ยนะครับมีป่า ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นป่าเต็งรังคือป่าผลัดใบ เพราะฉะนั้นคือความเสี่ยงที่สุดที่จะเกิดไฟเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนครับ เขตอุทยานเขตป่าสงวนในประเทศไทยเนี่ย ที่ไม่มีชุมชนตั้งอยู่มีที่เดียวครับคืออุทยานเขาใหญ่ครับท่านประธานครับนอกนั้นพี่น้องประชาชนตั้งอยู่ก่อนที่กฎหมายจะประกาศเกือบทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นกุญแจสำคัญก็คือว่าการจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ได้มีบทบาทได้มีส่วนร่วมนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็มีองค์ความรู้นะครับและหลายพื้นที่ก็พยายามทำงาน ใช้คำภาษาที่หรูหน่อยก็ได้นะครับก็คือว่าบูรณาการหรือว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ดีมากครับ พี่น้องประชาชนได้บอกกับพี่น้องส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในฐานะที่ผู้ผู้ถืองบประมาณนะครับว่า เราไม่ควรจะแยกว่าเป็นกรมป่าไม้เป็นกรมอุทยานหรือว่าหน่วยนั้นหน่วยนี้ครับเพราะว่าไฟป่ามันไม่เคยแยกกรมครับท่านประธาน เพราะนั้นคือการใช้พื้นที่ เป็นตัวตั้งการใช้พื้นที่ในการบริหารงานโดย มีหน่วยงานส่วนต่างๆเข้ามานะครับและใช้ผมผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ ตั้งแต่ปีห้าสิบตอนนี้ปี หกสิบเจ็ดแล้วนะครับสิบกว่าปีเนี่ยนะครับผมผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเรื่องความรู้เรื่องเทคโนโลยี นะครับเรื่องกระบวนการบริหารเนี่ยพอมีอยู่แต่ว่าระบบในการจัดการให้แต่ละส่วนเนี่ย มีบทบาทในการดำเนินการอย่างไรผมคิดว่านี่ยังเป็นปัญหาอยู่โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณครับท่านประธาน ผมยกตัวอย่างเชียงใหม่เนี่ยมีอยู่ สองพันห้าร้อย กว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านที่อยู่ในเขตป่าและหมู่บ้านที่อยู่ติดกับป่านี่นะครับท่านประธาน มีประมาณครึ่งหนึ่งนะครับมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าหมู่บ้านผมถามว่าหมู่บ้านที่ มันมีไฟเกิดซ้ำซาก ไฟเกิดตลอดเกิดทุกปีเนี่ยนะครับมันสาเหตุมันคืออะไรนะครับและที่สำคัญคือเขามีรูปแบบการบริหารการจัดการอย่างไร การจัดการไฟป่าท่านประธานครับผม ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าหากว่าคนที่จะบริหารจัดการไฟป่าเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจระบบนิเวศป่าเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ยากมากนะครับเพราะว่าท่านจะเอาวิธีคิดหรือว่า กระบวนทัศน์อีกแบบหนึ่งเข้ามาครอบซึ่งมันจะเกิดความขัดแย้งกับผู้คนในพื้นที่อีกนะครับป่าของเราก็มีไม่เยอะครับท่านประธานมีประมาณสัก ห้าหก รูปแบบเท่านั้นครับไล่ตั้งแต่ป่าชายเลนป่าพรุนะครับขึ้นมาเป็นป่าดิบชื้นทางภาคใต้ป่าเต็งรางป่าเบญจพรรณและป่าป่า ป่าดิบขาวครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันมีบางประเภทที่มันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดไฟเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าผลัดไป กรณีที่ท่าน รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้มีเวทีกับพี่น้องภาคประชาสังคมและองค์กรภาคีในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างครับท่านประธานครับ ถ้าหากว่าเราตรึงพื้นที่ นะครับของเชียงใหม่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่าหมู่บ้าน เชียงรายก็เหมือนกันนะครับตากก็เหมือนกันนะครับถ้าเรามีกองทุนสนับสนุนให้กับพี่น้องประชาชนโดยการมีส่วนร่วมของส่วนราชการต่างๆเราจะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยกระบวนการตัดสินใจรูปแบบการทำงานก็จะเป็นของคนพื้นที่ ความรับผิดชอบสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็เป็นของคนพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถที่จะติดตามว่า ทั้งหมดที่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ย มันมีจุดไหนที่มันมีความเปราะบางและจุดไหนที่จะไปเติมลงไปอันนี้คือประเด็นกรณีเรื่องของพื้นที่ในเขตป่าครับท่านประธานครับ ทีนี้ในพื้นที่เกษตรครับ ตอนนี้เรายังมีพื้นที่เกษตรที่อยู่ในเขตป่าไม่ว่าจะอยู่ในเขตอุทยานหรือเขตป่าสงวนหรือเขตใดๆของรัฐนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายครับท่านประธาน เรามีนโยบายจะทำคทชเรามีนโยบายหลายๆเรื่องที่จะออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ของรัฐต่างๆวันนี้การดำเนินการล่าช้า เพราะนั่นคือรูปแบบของพี่น้องประชาชนที่จะพัฒนารูปแบบการเกษตรที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ความมั่นคงในสิทธิไม่มีนะครับความเสี่ยงตรงนี้นะครับพี่น้องประชาชนไม่กล้าที่จะลงทุนครับส่วนราชการก็เข้าไม่ได้ นะครับกรมวิชาการเกษตรกรมพัฒนาที่ดินกรมชลประทานต่างๆจะเข้ามาครับจะเข้าพัฒนาพัฒนาโครงสร้างในการ ดำเนินการเกษตรก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้อันนี้คือเป็นประเด็นสำคัญ ผมทราบว่าท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มาด้วยนะครับผมคิดว่ากรณีแม่แจ่มโมเดลนะครับที่ท่าน ดำเนินการลงไปนะครับการมีส่วนร่วมในการจัดทำข้อมูลระบบต่างๆเพื่อที่จะแยกป่ากับที่ทำดินที่ทำกินออกมานะครับ โดยการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นอบตเทศบาลและก็องค์กรประชาชนหลังจากนั้นก็คือค่อยไปรับรองเรื่องสิทธิว่าจะอยู่ในเงื่อนไขใดๆที่กฎหมายให้มาแบบนี้ต่างหากครับที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหากรณีภาคเกษตรนะครับท่านประธานครับสุดท้ายนี่ครับผมคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย ผมยกเป็นหลักการและข้อเท็จจริงในพื้นที่ เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการในชุดนี้นะครับที่มาจากผู้เสนอทุกร่างนะครับที่มาจากทั้งภาครัฐบาลและก็ในส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจะต้องเอาประเด็นข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญเขียนลงไปในกฎหมาย แล้วก็เปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่า ซึ่งมีจำนวนมากโดยเฉพาะในภาคเหนือนะครับได้มีส่วนร่วมในเชิงงบประมาณและการบริหารจัดการครับขอบคุณมากครับท่านประธาน